ปืน
อุ้ยมี
Holy shit สวัสดี สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ map อะไรก็ไม่รู้ ไปเราไปเล่น map นั้นกันเลย Let's go
เราได้ปืน
พี่ก็เกลียดน้องเหมือนกัน
ซึ่ง โอ้นอน
อะไร
นอนอะไร
ขอดูหน่อย
Please please help me please please no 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 เกือบโดนแล้วเกือบโดนแล้ว
ขอดูหน่อยโดนอะไรไล่ไล่
โดนหนอน
อืม
หนอนหนอนยังไม่มา โอเคหนอนยังไม่มา
หนอนหนอนรูปร่างเป็นยังไง
โอ้ holy shit oh my god
โอ้โหหนอน
ไม่อยากโดนหนอนยักษ์สุดแล้วเนี่ย ไอ้หนอนเล็กนี่หลบได้นะ แต่ว่าไอ้หนอนยักษ์อะ
ทำยังไง
วิ่ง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 
คราวนี้
อะไรขึ้น
หาคำที่มันเป็น double E เนี่ย
อ้าวไอ้เบิร์ดแทบ
เวลานี้ก็หาแล้วก็เอามาเขียนว่าคำไหน
Yes wow wow you dead
เอากระต่ายไปวาง
ไปไปไปตอนนี้เรายังสามารถหลบมันได้อยู่
แล้วนั้นนั้นมีปืนไหม พี่พี่พี่แล้วมีปืนไหม มันไม่มา เสร็จแล้ว
อ่านแหละ This crocodile is ทำไมจะจะเอาอย่างมาใส่ดีคำศัพท์พวกเนี้ย
อืม
อืม ไอด้ากวิน อันนาเดี๋ยวก่อน
ใครอ่ะ
ไม่ใช่กวินอยู่ที่ครู อ่าส้มปล่อยลบคิด ศิลพัฒน์ค่ะ
เอาละ ได้ฟูด ฟูดหรือฟุต
ศิลพัฒน์
เออ
กัปตัน จริงๆ เข้ากล้อง
ไม่ใช่ทั้งคู่
อุ้ยได้หนังอ่ะ หมาขึ้นบันไดไม่ได้
โอ้ โอ้ยังดีที่ยังมีห่วงยางช่วยชีวิต
มาแล้วมาแล้วมาไปกันไปกัน
อย่างน้อยห่วงยางก็สามารถพาเราเด้ง
โผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้
ขึ้นจากน้ำได้
อ่า
เมื่อกี้ผมเห็นปลาปิรันย่าพุ่งขึ้นมาเหรอ
น้องทำแบบนี้นะพี่ไม่แบ่ง
ไม่แล้วคือถ้าปลาปิรันย่าพุ่งมาพุ่งมาจากน้ำมันอันเนี้ยอันเนี้ยไม่สงสัยแล้วแต่มันผุดขึ้นมาจากดินคืออะไรวะ นั่นนั่นน่ะ
เอ้ยพี่เอาปืนไหม
โอ้
อาจจะ
shit
ได้
ไอ้ตรงนั้นว่างตรงนั้นว่าง ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยชึบชึบ ชึบโอ้ยโอเคทัน รอบนี้ทันรอบนี้ยังรอดอยู่ครับ เย้เซอร์ เย้รอดตายแล้ว เบะ
กระต่าย อ้าว
ดีนะพี่มี
ไป รอรอคนมา ไปรอคนมานะครับจังหวะนี้
รอเล่นรอเล่น
อืมคลิปนี้กะจะไม่ตัด
อะไรวะพี่เป็น
ไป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 เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เอออะไร บิศาจ เฮ้ย เตาผิงเฮ้ยเตาผิงไม่สมจริง
ไหน
เออกลายเป็นน้ำแข็ง ยังรอดอยู่ คือไปวิ่ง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 เข้าหอคอยเข้าหอคอยโอ้โหโอ้หนาวกว่าเดิมอีก อ่า
โมนี่ไม่กินก่อนนะคะ นะ
โอ้อยู่ด้วยเพื่อนอยู่ด้วย เอาละเอาละไปไปไป เตาผิงไม่สมจริง ทำไมวะ รอไปอีกห้าสิบกว่าวินะครับ แค่นี้เราก็จะสามารถรอดจากภัยพิบัตินี้ได้แล้วถ้าเกิดไม่มีเพื่อนมา หุมสกรรมนะ ไปไปไปรอก่อนรอก่อน
ไหนขอดูปลาเวลันย่าของตัวหนึ่ง
มันมันไปแล้วมันไปแล้วปรับเป็นนิยา อุ้ย เอาแข็ง
มามามา
ระหว่างนี้ก็กดท่านี้รอแล้ว เพื่อเขากด
ถ้ามีของ
เยี่ยมเลยนะครับ เหลือเราสองคน เอ้ยไม่ใช่สอง อะไรวะเฮ้ยเรารอดแล้ว
ระวังแข็ง
เรียบร้อยชนะเลเซอร์คนลาดเยอะจังวะรอบนี้
เออ G Z พี่รู้ไหมตอนแรก G Z มันอ่านว่าอะไร
ว่า
G Z
นี่คือท่าที่ผมซื้อผิดแต่เป็นท่าที่ผมอยากได้
Tropical heat, ice so red, you could be my Valentino.
โอ้เกมนี้ผมเกลียด
มันคืออะไร
แต่ก็ไม่เกลียดขนาดนั้น มันเป็นเกมที่เราจะต้องวิ่งขึ้นไปให้ถึงด้านบน
แล้วก็สไลด์ลงมา
ไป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  แล้วมันจะมีสิ่งของคอยลงมา ตรบ ดิจิตอล
เอ้
เฮ้ยหลบ
ย สิ่งของติด จี พี เอส มาหรือเปล่าพี่โคตรแม่นเลย
เอ้ยอันนี้ไม่ติด จี พี เอส เหมือนดาวตก
แต่ดาวตกนี่คือตามเรามาเลยใช่ไหม
เหยียบเอ้ยขอของเพื่อนเก็บเลยเพื่อน แล้วเพื่อนคงไม่เปิดศึกกับผมใช่ไหม
ของ
เออเก็บ เฮ้ยได้ boxing cola ของฮิวเลือดมา
โผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้
โอ๊ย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 
ทำไปแล้ว
เรียบร้อยทุกคนถึงแล้วผมผมรอดแล้ว
เป็นเอง
อ่ะ จะโดนรถกระบะตัวเองทับตายไม่ได้นะ แล้วก็ลื่นเปลือกเปลือกกล้วยตัวเองไม่ได้ด้วยนะ เย้เราชนะแล้ว หกร้อยแล้ว เอาละ emote ที่ผมจะซื้อ นั่นก็คือ emote นี้ ไหนวะ นี่ครับ ไม่ใช่ นี่ นี่ อ่าอันนี้แหละ ที่ผมจะซื้อนั่น
โอเคนะครับ
โปรเจกต์เกมนี้โคตรดีแล้วทั้งหมดนี้ อ่าละ Windy Day โอ้ยเราต้องเจอกับมันอีกแล้วโอ้ย
มันจะร้อนใช่ไหมพี่
มันมันร้อนมากมันร้อนสุดๆไปเลยมันมันร้อนเกินไปโอ้ย holy shit holy shit เฮ้ยพายุติดติด จี พี เอส มาเนี่ย โอ้
โอเคมันไม่ได้ติด จี พี เอส เหมือนดาวตกไหม
ใช่อันเนี้ยอันนี้ถือว่าดีแล้ว ไม่ได้ติดไม่ได้ติด จี พี เอส โคตรดี
แต่มันก็ติด
จะขอเองหนึ่งแล้วอย่าตามผมผมตายเพราะอีกอันเนี้ยมาหลายรอบแล้วนะ
ทำไมอ่ะ บางทีมันก็ติด จี พี เอส ใช่ไหม
บางทีมันก็ลุมสกรรมอ้ออ้ออ้อ
ไอ้นี่ช็อกทำไมวะ
ชัดชักกูชักชักชัก อย่าอย่าชักเออ
จะขึ้น
เออเล็ดเล็ดเอาผมลงไป
ไม่พี่ขี่ไปก่อน
อ้า
ขี่หนีเห็นไหมมันผลักเราลงมาเพื่อเราหนี
ไม่ ชิบหายแล้วดื่มดื่ม
ก็ก็
หก เลือดเต็มไป เออเหมือนพายุจะจะหายไปแล้วฮะ ไม่สิพายุอยู่ไหนก่อน
อย่าเพิ่งชะล่าใจ
อย่าเพิ่งชะล่าใจจากกับเพื่อนนี่แหละน้อง
เดี๋ยว อย่าเพิ่งชะล่าใจ
เพื่อนมันจะ เพื่อนมันจะฆ่าเราได้ทุกวินาที ไปละ
ทำไมเพื่อนสามารถฆ่าเราได้
เฮ้ยมีคนจมน้ำ
ทำไมห่วงยางมันเด้งได้วะ หนาวหนาวหนาว
เย้ชนะแล้ว ไม่ใช่หนาวนี่จมน้ำ
มันมีอากาศหายใจใช่ไหม
โอ้รอดตายละ ไปรอคนมาเต้นด้วยไป โอ้ โอ้ยอีกสิบห้าวิเกมจะเริ่มแล้ว รอบสุดท้ายของคลิปนี้ ใช่ซึ่งมันน้อย มาแล้วผมท่านผู้ชมทุกท่าน อ่ามาละ ทำไมทำไมไฟมันต้องมาติดที่ผมทุกรอบเลยเนี่ย ไฟมันอร่อยตรงไหน หลอนดังปาร์ตี้ได้ดังกับไฟเออร์เหรอ อะไรคือการที่ไฟสามารถเผาเผาเหล็กได้ ไฟเผาเหล็กได้ วัด
อันนี้ร้อนใช่ไหมอันนี้ร้อน
ร้อนร้อนจนไฟไหม้อะ เฮ้ยต้นไม้ไม่เป็นไรเลย
เฮ้ยต้นไม้ระเบิดได้ไง
ไม่น่าพูดเลย ไม่น่าพูดเลยเพื่อนโยนระเบิดมาทำไมอะ
พี่ก็โยนระเบิดกลับใส่มันสิ
ลุงนี้น่าจะเล่นเซิร์ฟไม่ พี วี พี เหรอ อืม วันนี้มันช่างร้อนเหลือเกิน
ร้อนเหมือนแดดประเทศไทยเลย
แดดประเทศไทยไปเลย ไฟเผาเหล็กได้ What
ก็แดดประเทศไทยอะนะแดดมันก็แรงอย่างนี้แหละ
อันนี้อันนี้คือเรา roleplay อยู่ในประเทศไทยเหรอ
เออใช่
ทำไมไฟมันไหม้ขนาดนั้นโอ้ my god โอ้ yes sir
ก็เมื่อประเทศไทยอยู่ในเดือนเมษานานเกินไปไง
โอเค จบคลิปภายในสามสองหนึ่ง
สอง